คำเตือน การจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องราวรรณ์ k ค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหวยฮานอยมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ ของแอดแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์อาจารย์นอตตี้ค่ะ ในงวดประจำวันที่ 9 ธันวา 2563 ค่ะ มาเบิ่งของเจ๊ฟองเบียร์กันก่อนค่ะฮานอยปกติ 091263 วิ่งรูด 69 ฟันที่ 9 ค่ะ ตัวเจาะก็มี 60 62 67 90 92 97 ฟันขาดที่ 95 64 เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ แล้วก็มีฮานอย VIP เนาะค่ะ 091263 วิ่งรูด 38 ฟันที่ 8 ค่ะ ตัวเจาะก็มี 30 32 39 80 82 89 ฟันขาดที่ 89 37 เจ๊ฟองเบียร์ค่ะพี่น้อง ต่อไปก็ไปเบิ่งของแอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะ ฮานอยมัดรวมแอดแม่น้ำหนึ่งค่ะ 091263 วิ่งรูด 68 ฟันที่ 6 ค่ะ ตัวเจาะก็มี 68 61 67 81 87 17 ตัวกันก็มี 023 74 77 แอดแม่น้ำหนึ่งค่ะพี่น้อง อันนี้คือฮานอยมัดรวมของแอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะ ต่อไปก็ไปเบิ่งของอาจารย์นอตตี้ค่ะ ฮานอยอาจารย์นอตตี้ นอยฟัน 9 เม็ดเดียว 90 09 90 95 93 91 99 96 ชุด 3 ตัวก็มี 905 903 906 อาจารย์นอตตี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องมักชอบของอาจารย์ใดก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์นอตตี้เจ๊ฟองเบียร์แอดแม่น้ำหนึ่งค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ